ผู้เด้อแพนขึ้นกล้อง
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับมาเฮ็ดอิหยังบอกมาพี่น้องเนาะมื้อนี้
อันมื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่เนาะครับเนาะให้มาถอนต้นสตอทิม
ถอนต้นสตอถิ่ม
เออถอนทิมนี่แหละแดงๆนี่ที่แหละถอนทิมพี่น้อง
นี่ครับ ทีมงานถอนมาได้สองหล่องรถละ
ถอนทิมแล้วก็จีเพิ่นก็จะปลูกพริกครับใช่นี่สิปลูกพริกคือจังฤดู
เอา นี่แล้วบ่
ฤดูกาลที่แล้วนะครับย้อนไปเบิ่ง อี พี เก่าๆของลูกอีสานได้เลยครับเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละฟ้าลาปี
สตองามๆกับท่อนอืมท่อนวะ <laughs> สตอสตองามๆกับถอนถิ่มเบิดนะครับโอ้ย
เออถอนทิมคือเก่าแล้วครับ เออ ครับ เออโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกนี่
ผู้ตก โอ้
บ่ทอไข่ไก่บ้านเฮาหน่วยนี่
เสียดายเนาะครับ
เออเสียดายอยู่แล้วก็เอากินลองเบิ่งดู
จั่งใดแล้วเนาะ ฮะกินแล้วกินเลย
บ่อยากเลยครับ
โชว์ให้พี่น้องบ่อยากบ่
เห็นแล้วก็บ่อยากมันหลายแห้งเลย
<laughs> มันติล่ะครับ มีแต่หมากใหญ่ๆ
มันหลายแห้งมันหลายแห้ง
เอ้
โอ้ย
ย
มันหลายแห้ง
มีแต่หมากใหญ่ๆนะครับ
กินกินก็บ่อยากแบบพี่น้องเอ้ยปาดทิ่มซื่อๆคันแม่นบ้านเฮานี่พี่น้องคิดว่าจังไดนี่
อืมเบิ่งติล่ะครับ แดงเต็มอยู่อืม
พี่น้องคิดว่าจังไดนี่
ถิ่มเบิด นี่ถิ่มเบิดนะครับ เสียดายนะครับถิ่มเบิดเลยปาดถิ่มเบิดเลยนี่มาเบิ่งบ่าวเชียงรายเฮ้เชียงรายบ่เฮ้
เชียงรายครับ
บ่าวเชียงรายนะครับ
บ่าวเชียงราย
ลูกเมียบ่มีโสด
จีบได้ปะ
นะครับผมจีบมาจีบได้เด้อผู้ใด
จีบได้
นี่เก็บเงินเก็บคำเรายาบ่สูบ
อันอันเอาทีมเบอร์โทรไปทีมเบอร์โทรทีมเฟซไปเขาเจ้าติดต่อเด้อ
อืม <laughs> บ่าวเชียงราย
ใต้ลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์อยากได้เบอร์โทร
ติดต่อมาเด้อครับ ติดต่อมาเด้อ
ใต้คอมเมนต์
นี่ละมีแต่หมากใหญ่ๆ
หาเงินไปก็บ่มีไผใช้
อืมฮะไปทางไหนต่อล่ะ
บ่พอกินข้าวเด้อบ่หัวหน้า
ฮะ
บ่พอกินข้าวเด้อบ่
ไปเอิ้นผู้ใดล่ะ
ฮะให้เอิ้นไผ
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่าวยโสกันบัดนี้
เออไปเบิ่งบ่าวยโสดู
สตอแดงเต็มเลยครับโละถิ่มเบิดนะครับ
ยะโสธร
นี่นะครับสวัสดีครับเป็นจั่งใดอ้ายพอได้บ่
ครับผม
พอได้อยู่บ่
พอได้อยู่ครับเข้าปีที่สองที่สามแล้ว
โอ้สตอ เอาปีที่สองที่สามแล้วครับนี่
ครับ
มานี่
นี่สตอครับ
สต โอ้ย
นี่ทิมเบิด
ถิ่มเบิดเลยครับนี่เต็มร่องเลยนะครับ
นี่แหละครับไปเรื่อย
เขารื้อถิ่มเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสตอเข้ามาปลูกพริกนะครับผม
ราคาบ่ดี
เข้าสู่ฤดูกาลพริกแล้วนะครับแม่นไว้
ราคาเริ่ม ราคาถอยแล้วสตอขาดทุน
นะครับไป ทีมงานทางนั้นก็รื้อลวด แล้วก็รื้อถุงดำ เอ้ามาฮอดนี่ตัวเอ้ย โอ้เฮ็ดชำนาญขนาดเลยครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เบิ่ง เบิ่งทีมเบิดพุ่นเตรียมร่อง นะครับ นี่เบิ่งสตอ เอานี่แหละครับไปหากินข้าวบัดนี้
ไป
ไป ไปไปกินข้าวเด้อ นวลมาเต้าเส
เบียร์เด้อ
How are you นวล
Good, how are you?
นี่ครับศรีลังกามาปีกว่าแล้ว
เบียร์อยู่บ่ซื้อเหล้าเบียร์
ศรีลังกีมาปีกว่าแล้วครับเบิ่งสตอ
อยากไม่กินรถอยู่
ปาดถิ่มเบิดมึงเอาเอาเอาหาแนวเรียนแล้วปาดถิ่มแล้วเอา นี่ หาปาดถิ่มแล้วสตอโละแล้วครับ นี่นะครับ หาเบิ่งทางนี้อีก นะครับ ส่วนร่องนี้เขาก็สิรื้อผ้ายางรื้อลวดออกนะครับเพราะว่า ร่องนี้จะบ่ปลูกพริกร่องนี้จะปลูกผักนะครับร่องนี้ ร่องจะปลูกผัก จะมีร่องรถนะครับปลูกผัก กินข้าวกินข้าว นี่ครับถอนถิ่มเบิดถอนถิ่มร่องรถ อืมเหยียบถิ่มไปเบิดเลย เตรียมเลยเบิ่ง ต้นละโล เสียดาย พี่ฟู่เฮาจือ น้ำหมอ เป็นไงบ้างพี่
เออสบายสบายสบาย
พอได้ไหม
ดกอยู่นะครับ ดกอยู่
ไหน
เบิ่งเอาโลด
โอ้ย เสียดายนะพี่ถ้าบ้านเราเนี่ย
ราคาไม่ดีครับ ทิ้งเลย
ราคาไม่ดี นะครับดูดูเฉพาะกองนี้นะครับ เบิ่งนะครับกองนี้ปาด โลหนึ่งเดี๋ยวโยมองนี่
ยี่สิบกว่าลูกได้อยู่นะครับ
ไปกินข้าวพี่ ไปไปโอเคครับผมแค่นี้แหละครับ